ทำทุกอย่างเลยค่ะเอาอาบน้ำเอาข้าวให้ปู่กินแล้วก็พาดูทีวี
เหรอพระพุทธเจ้าท่านบอกว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาคนเราถ้ากตัญญูเนี่ย มัน ไม่น่าจะตกต่ำอย่างน้อยก็ต้นมะพร้าว
เพราะสูงมาก
มีอะไรกินแม่ครัว
กินอะไรดี
ฮะ นั่นน่ะสิทำอะไรเอ่ยวันนี้มีเมนูอะไรน่าสนใจบ้าง หลนปลาร้าหมูสับ แบบ หมูสับอะนะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า ดีป่ะ
ใช่
แบบทำเหมือนเราหลนในปลาทุนปลาดุกนั่นแหละแต่ว่าเราใช้หมูสับ
ใช้แหนมไหมล่ะ
ราดข้าว หลนแหนมก็ได้ เนาะ หลนแหนมหมู น้ำปลาร้า เมนูทีเด็ดรับรอง เติมข้าวเติมข้าวเติมข้าวกันแน่นอน
พอไหมอะข้าว
พอกินไหมเนี่ยเดี๋ยวเปิดดูสิ อุ้ยตายเฮ้ย
โอ้ยยังไม่กดเลย
ยังไม่มีใครกดหม้อข้าวเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเรากดดิ
มันโอ้โหตาย ฮะไม่รู้อ่ะ
เขาเริ่มแล้วนะเนี่ยเขาวิ่งนะ
อ๋อ
ผึ่งหุ้งผึ่งหุ้ง
เพิ่งหุงใช่ไหมอ๋อนึกว่าลืมกด
อันนี้คือ ถ้ามันวิ่งวิ่งนี่คือใช่ไหมโอเค เขากลัวข้าวไม่พอกินเพราะว่าจะทำหลน
อ๋อ
แหนม
วันนี้กินหลนแหนมนะพ่อใหญ่แหวง
ฮะ อะไร
ก็จะแกะแหนมไง ถ้าแกะแหนมให้แกะแหนมให้แม่ค้าเขาให้แม่ครัวเขา อันนี้เป็นแหนมกี่วันแล้วคุณเพชรลา
อันนี้เพิ่ง3
ฮะ
วันจ้ะ
แหนม3 วันนะครับเป็นแหนมหมูนะจ๊ะ มัดใหญ่มาก มัดใหญ่นะครับนี่ให้เบิงให้เบิง เดี๋ยวแกะแหนมให้แม่ครัวเขาก่อนนะฮะ ช่วยเขาเดี๋ยวเขาไม่ให้กิน นี่ แหนมมีใบตองนะครับ เพื่อความ <coughs> สะอาดเวลาเราจัดส่งให้กับ FC ทุกท่าน สีกำลังสวยเลยนะ แหนมเราสีธรรมชาตินะฮะไม่มีการไปแต่งสีแต่งกลิ่น แต่งอะไรนะครับ เป็นสีหมูธรรมชาติแบบนี้ เวลาแหนมเขาเป็นเนี่ยมันจะแน่นอันตันได้เลยครับพี่น้องภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าแน่นอันตัน อุ้ยใช้หลายอันขนาดนี้เลยเหรอเพชร
เยอะคนอ่ะไม่รู้ดิ
หลายก้อนแต่คนมาเยอะไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวหมดเกลี้ยง ก็ทำตามปริมาณคนนะครับจะ3ห่อก็ได้นะฮะแต่ของเรามัน คนเยอะหน่อยเราก็ แกะหลายห่อ นะครับ
สามห่อก็ได้
แต่3ห่อก็พอนะเพราะเด็กๆอาจจะกินไม่ค่อยเป็น อันนี้เอาไว้กินสดบ้าง นะฮะ
เราเตรียมแล้วนะคะตั้งหม้อค่ะขอดูน้ำหน่อยค่ะเยอะไหม
น้ำแค่นี้จ้ะ
โอ้ ยคลุกคลิก
คลุกคลิกคลุกคลิก หลนต้องน้ำคลุกคลิกนะ
เพราะอะไรอะคะ
เพราะหลนเนี่ยถ้าน้ำจงเลงเนี่ยมันจะไม่อร่อยต้องเข้มข้น
จะได้ปรุงง่ายเหรอหรือไง อ๋อเออเนาะอันนี้ อ๋อมันต้องเข้มข้นเออน้อยมันขลุกขลิกน้อยมากเลยนะคะแค่แบบว่าก้นๆแค่นั้นเอง
เดี๋ยวเติมน้ำปลาร้าเข้าไปอีกจ้ะ ขอใบมะกรูดด้วย
แหนมที่เรายีไว้แล้วนะคะ3ก้อนแล้วก็น้ำปลาร้าแม่ทองนาคแค่นั้นเองนะคะ
แหนม เดือดแล้วค่ะ ใส่แหนม
ลงเลย เอาให้สุกนะคะ
ใส่เครื่องจ้า
เอาเครื่องลงไปก่อน
หอมแดงพริกขี้หนู กระชาย
ง่ายๆอย่างนี้เลย
จ้ะ
ไม่ต้องโขกไม่ได้
ไม่ค่ะ หั่น น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าแม่ทองนาคนะคะไม่มีสารกันบูดนะคะ
3 ทัพพีค่ะ
โอ้เดี๋ยวก็ใช้เครื่องเยอะเนาะแบบ
จ้ะ
หอม เอ๊ะไม่มีกระเทียมเหรอ
ไม่มีค่ะใส่หอมแดงกระชายพริกขี้หนู
ไม่ใช้เนาะ มันทำน่ากินมากเลยอ่ะเออมันคลุกคลักคลักจริงๆเนาะเข้มข้น
แค่นี้เลย
จบละ
ใส่น้ำ จ้ะ ง่ายๆนะใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวพอ น้ำคลุกคลิกไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม ใบมะกรูด
โอ้โห
แนะนำเมนูง่ายๆนะคะเนี่ย ทำง่าย
แต่ว่าต้องมีแหนมกับน้ำปลาร้าเนาะ
ๆใช่ค่ะแค่น้ำปลาร้าขวดเดียวไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะ
นี่การันตีโดยแม่ครัวเพชรค่ะ
ใส่แค่นี้
อร่อยแน่นอน
อย่างเดียว จ้ะ
โอ้โหมากันลืมเลย
มานี่แล้ว
นี่ทำไมหน้าตาแบบ
มานี่แล้ว เฮ้ยตัดผมใหม่ด้วยตัดผมใหม่ด้วย อันนี้เราจะ ทำส้มตำนะฮะเราต้องโรยในจานส้มตำไง
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
เนี่ยเราต้องโรยในจานส้มตำ ยากไหม
ไม่ยากค่ะ
เขาเรียกเม็ดอะไรรู้ไหมปาย
กระถิน
ขอสักเพลงสิ
เมื่อเป็นเม็ดกระถินครับเอาละครับมา ลมเอ้ยลม ลมพาวมาเอ้ยลมอะไรเอาใหม่
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ
มาแกะด้วยลูก
จากน้ำมาเกือบ2 ปี อยู่ราชธานีเมืองไทย ลุง
ก็พักใหญ่
นี่เสียงขู่มาแล้ว
แต่หัวใจ
ห่วงหาบ้านเฮา มันลมหนาวจริงนะเนี่ย
น่าจะใช่แล้วล่ะ ปลายฝนต้นหนาวเนาะเริ่มละเดี๋ยวเราจะต้อง เดี๋ยวลุงจะกางเต็นท์นอนหน้าบ้านนะ สักสัปดาห์หน้า ใครจะนอนด้วยยกมือขึ้น
สัปดาห์หน้าฝนน่าจะยังมีอยู่นะ
ไม่น่ามีแล้วนะ
ลุงต้องนู่นไปเดือนตุลา
เหรอ
ต้องหลังตุลาตั้งหลังกลางเดือนไปก่อน
มีใครจะนอนด้วยไหม นอนเต็นท์น่ะ
ให้ลุงทดลองก่อน
เดี๋ยวนอนไหม
เคยนอนไหมตอนนั้นอ่ะตอนที่มาแรกๆอ่ะตอนที่เป็น
ตัวเล็กๆอ่ะ
หัวหลอนๆน่ะ
นอนข้างกองไฟด้วย เดี๋ยวนอนบนแคร่และนอนข้างกองไฟ
อย่าลืมความหลังสิเพราะว่าเรา รากเหง้ามาจากไหนเราต้องไม่ลืมความหลังนะลูกเราเคยนอน
รากเหง้าหรือรากมะม่วงคะ
รากมะม่วง <laughs> รากเหง้าเรามาเรากางเต็นท์นอนยังไงกระท่อมยังไงเราก็ต้องนึกถึงความหลังที่เราเคยมีมานะลูกอย่าได้ลืมเลือน ยังจำและไม่เคยลืมเลือนนั่น
เพลงที่สองก็มา
เพลงที่สองก็มาแล้วตอนนี้บรรยากาศ background ด้านสวนของเราสวยนะครับรัชนีมีดอก อุ้ยดอกกล้วยไม้งามมาก โอ้โห
คุณสำรินค่ะเขาเป็นคนชอบความสวยความงามแล้วก็ชอบสีสันของดอกไม้ดูเฟิร์นดูแบบเดฟดูอะไรแบบว่า ย้อยลงมาตามต้นตาลนะคะ
อันนี้เราความมีนักจัดสวนอยู่ในบ้าน <laughs> มันก็
มันดีนะ
เราบางทีเรามองไม่ออกนะครับเดี๋ยวพาชมดีกว่าพาเดินดูหน่อยเอาหมี ยังไงฮะหมีพอพูดสวนปุ๊บหมีมาดักรอทันทีเอ้ยเหมือนเรานัดกันเลยนะหมีเนาะ ทำไมมันช่างรู้วะรัชนี
มันรู้ว่ามันมีกล้องอยู่ตรงนี้
ทำไมรู้ทำไมรู้ฮะ ไอ้อ้วนตันปึกเลย เนี่ยครับด้านนี้เราก็ลงหินคลุก เอาไว้เพื่อให้เดินสะดวกสบาย แล้วก็มีต้นโมกนะครับเราขยับออกมานิดหน่อยแต่มุมนี้แหละครับคือ เขาเรียกว่า ไอเดีย จัดสวนแบบนักจัดสวนเขานะครับเขาก็จะมีเฟิร์นนะฮะ มีเฟิร์น แล้วก็มี รากไม้เก่าๆนะครับ แล้วเขาก็จะแซมด้วยว่านหางจระเข้นะครับว่านหางจระเข้ คือมันก็เป็นทั้งสมุนไพรเป็นทั้งว่านหางจระเข้
จำเป็นนะคะในสวนต้องมีบ้านหางจระเข้เพราะว่าบางทีไฟลวกน้ำร้อนลวก
นะครับ แล้วก็ และนี่ดูฮะ ความสวยงาม มันเด่นขึ้นมาทันที
ย้ายจากหน้าบ้านมานะคะ
ตอนแรกเราปลูกทิ้งๆไว้ตรงต้นมะม่วงต้นมะขามตอนนี้ต้นมะม่วงต้นมะขามก็หงำเขาแหละ หงำก็มันก็ทำให้เขาไม่โดดเด่นอยากกินแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จครับ
แดงแล้วนะ
อีกสักแป๊บ
แล้วก็อย่าพอแกะเสร็จนะครับอย่าลืมนับด้วยนะเมล็ดเพราะว่านับให้มันได้คือเราเวลาขายเราจะขายเป็นเมล็ด เข้าใจไหม ให้นับเลยลูกนับเลย มันเนี่ยทั้งหมดกระบะเนี่ยนะ เราปอกได้กี่เมล็ด
เดี๋ยวนับ
ครับเราต้องเป็นคนละเอียด
นะลุงนับกันเลยมา
<laughs>
เดี๋ยวจะแกะเอง
เดี๋ยวเสียสละให้เป็นคนแกะลุงทำงานเบาๆเป็นคนนับนะ
ครับ ใครจะตำส้มตำคะเนี่ย
แม่
ตำเป็นไหมเคยตำเป็นไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคยตำส้มตำ นี่ แล้วจะทำกินได้ไหมเนี่ย
ทำได้ส
ฮะ
ิ
ถึงเวลาจำเป็นเราก็ทำได้นะ
ใช
ทำ
ไป
่
อะไรได้บ้างอะเมนูอาหาร
ต้มไข่แบบป้ารัดก็ได้
ได้
<laughs>
ฮะ
ทำได้
ทำได้ทำอะไรกินได้ไหมอ้าว ลองบอกลุงที่ว่า
เอาเมนูนครปฐมดีกว่า
ทำอะไรกินได้อะ
เมนูนครปฐม
โอ้หนูไม่เคยทำ
ที่เขานิยมอะที่เขานิยมกินน่ะนครปฐมกินอะไร
ไม่มี
<laughs>
ฮะ
ไม่มี
มีแต่ว่าไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
ขาหมูไงนครปฐมอ่ะ ใช่ป่ะ
ฮึ
พะโล้
ไม่กินขาหมูอ่ะอยู่นครปฐม
ไม่ค่อยกินค่ะ
โอ้ เอาเหรอ
ทำไมน้องปายไปอยู่นครปฐมอะคะ
ไปอยู่กับย่าลูกไปอยู่กับย่า
ใช่
ไปไปมามา
อยู่กับย่าใช่ไปไปมามา
ไปดูแลคุณย่า
ตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เล็กๆเขาเป็นเด็กกตัญญูนะ
ถูก ถูก
เด็กกตัญญู ชวนป่วยปีแปรกอเลย
<laughs>
เด็กกตัญญูเพราะว่าดูแลผู้สูงอายุดูแลผู้สูงวัย
ทำหน้าที่อะไรอะคะ
ดูแลคุณย่า
ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยทำอะไรบ้างตื่นเช้ามา
ทำทุกอย่างเลยค่ะเอาอาบน้ำเอาข้าวให้ปู่กินแล้วก็พาดูทีวี
เหรอเห็นไหมเขาปฏิบัติเป็นนะ
ใช่
พาอาบน้ำ แต่ตอนนี้ปู่ท่านเสียแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ปู่เสียไปแล้ว นี่เขาก็ดูแลคุณย่าเขาอยู่ ทำงานด้วยดูแลย่าด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็น่ารักดีลูกเพราะว่าคนเราต้องกตัญญูอะ กตัญญูต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณปู่ย่าตายายมันเป็นเครื่องหมายของการ เจริญรุ่งเรืองนะคนเราถ้ากตัญญูเนี่ย มัน ไม่น่าจะตกต่ำ นะครับ
ต้องตกจากต้นตาลแน่เลย
อย่างน้อยก็ต้นมะพร้าว
เพราะสูงมาก <laughs> ไม่ใช่
อย่างน้อยก็ยอดตาลนะฮะ
ไม่ใช่ก็คือชีวิตไม่ตกต่ำ
ครับ ไม่ตกต่ำหรอกครับถ้าเรา อันนี้ต้อง บอกเลยว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา คนเนี่ยก็มักจะบอกว่าเราเป็นคนดีผมคนดีนะครับเวลาไปสมัครงานผมดีนะครับ บอกผู้บังคับบัญชาผมดีนะครับรับผมไว้เถอะผมเป็นคนดี นะฮะ แต่เคยตักข้าวพ่อแม่กินเปล่า ยังไม่เคยเลยอ่ะ มันดีไม่ได้ครับเพราะพระพุทธเจ้าบอกว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีเพราะฉะนั้นเวลาเราจะมองว่าใครดีไม่ดีเอาเครื่องหมายมาก่อน เครื่องหมายก็คือความกตัญญู ใช่ไหม เครื่องหมายคือความกตัญญูนะลูกนะจำใส่จิตใส่ใจ เอาไว้ไม่ว่าเราไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ นับตั้งแต่วันนี้ไป ขอมอบหัวใจไว้ที่บ้านนาเรา ดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าทดแทนคำข้าวที่เลี้ยงเรามา ตั้งใจแน่นหนักคือตอบแทนคุณบิดรมารดา ชีวิตน้อยๆของข้าไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้ กินข้าวรวมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง แววตาเต็มด้วยความหวังรอยยิ้มเฮฮาประสาบ้าน พื้นดินแห่งนี้แม่ธรณีคุ้มครองป้องกัน